ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกลโกงของมิจฉาชีพนะครับ ที่เวลาเราอยากจะซื้อของถูกอ่ะคือของแทงของแบรนด์อ่ะเขาก็ลดราคาจริงๆนะแต่ว่าเราอาจจะเจอหลอกได้นะครับ แต่ว่าเพราะว่า มิจฉาชีพอ่ะยิง ad โฆษณา Facebook ด้วยแล้วมันก็ขึ้นด้วย แล้วบางทีถ้าเกิดเรารีบซื้อมากเกินไปเราก็จะถูกหลอกได้ ผมเคยซื้อของแอปส้มอ่ะโดนไปทีแล้วก็โดนเก้าอี้ไปหนึ่งครั้ง เท่ากับผมโดนหลอกไป2ครั้ง เพราะว่าผมลืมเอะใจไง เพราะว่าปกติเราซื้อของอ่ะจะต้องเป็นชื่อบริษัทโอนเงินเข้าทั้งนั้น แต่ทีนี้พอเราซื้อไปปุ๊บมันไม่ใช่ชื่อของบริษัทนะ แต่เป็นชื่อของส่วนบุคคลหรือบัญชีหน้าม้านะครับ อันนี้คือสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันกับเจ้าของก่อนว่า เราซื้อกับบุคคลนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าซื้อผ่านแอปเขาก็ต้องบอกว่าเป็นชื่อของบุคคลนั้นในการโอนเงินด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยิง ad โฆษณาเว็บ วันนี้เพิ่งเจอที่ Facebook สดๆร้อนๆเลยนะครับผม โอเค ก็อันนี้เป็นเว็บที่มันหลอกเรานะครับ กล้องมันประมาณ 50,000 กว่าบาท แต่ลดเหลือ 899 บาทนะครับ แล้วก็ให้เราติดใส่ตะกร้าแล้วก็ชำระเงิน เดี๋ยวผมจะลองซื้อของนะครับ ทีนี้ผมกด refresh ดูว่าสต็อกมันก็จะเพิ่มลดแบบไม่เสถียร แม้กระทั่งยอดวิวคนดูก็เป็นเหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็นของจริงอ่ะมันจะเสถียรนะครับ ยอดดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สต็อกสินค้าก็จะลดลงเรื่อยๆ อันนี้ก็เลยลองกดดูนะครับผม มันก็จะให้ QR code มา แต่ว่าโอนเงินมาน่ะ เป็นชื่อของบุคคลนะครับผม ก็คือบัญชีม้า อันนี้ก็เป็นสินค้าต่างๆเลยนะครับ ที่มันหลอกเราว่ามีสินค้าอะไรบ้าง แล้วแม่งยิง ad โฆษณา Facebook ด้วยนะไอเวร โอเค ก็ลองดูนะครับผม เห็นไหมมันขายแบบถูกเวอร์ เป็นไงบ้างครับ เราได้รู้เทคนิคการโกง โอ้โห มิจฉาชีพเยอะมาก ผมก็บางทีผมระมัดระวังดีก็พยายามไม่พลาดนะ แต่ก็มีบ้างอ่ะที่จะโดนอ่ะ โดนแบบว่าเหมือนกับว่าพอเราซื้อ สินค้าเรากำลังอยากซื้อเก้าอี้อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันยิงโฆษณาใส่เข้าเรา เรากำลัง search อยู่อ่ะ แล้วมันแบบ อ้างเป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งบางทีเราโอนไปลืมดูชื่อ เพราะว่าเรามั่นใจว่าได้ พอกดโอนไปแล้วปุ๊บ ป๊าดเขาให้คือแบบว่า มันกลายเป็นหลอกเราแล้ว ก็เท่ากับตั้งแต่ผมโดนหลอกมาก็ประมาณ 2,000 บาทเอง ผมเชื่อว่าคนอื่นอาจจะโดนเยอะกว่านี้ ก็เลยชิวๆ แต่ก็แอบเสียดายตังค์นะความเงินกว่าเราจะหาได้นี่ก็ลำบากลำบนมากเลย โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไร ถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือมิจฉาชีพอะไรก็จะมาแชร์กันนะครับ